วิ่งพี่
นี่ไงชักจะมาแล้วเนี่ยดูไอ้ชักยังบินอยู่เลยนะ
ไหนวะ
กระโดดลงมาน้อง
แบบ ขึ้นลงขึ้นลงอะ
ผมจะกระโดดเลยนะพี่ กระโดดเลยนะพี่กระโดดนะ
พี่บอสดูบอสดูพี่บอสดู พี่บอสดู
นะพี่
โอ้แต่ละคน
เป็นเกมเหรอ
พี่บอสแล้วพี่บอสคนดูท่าวิ่งนะพี่บอสพี่ท่าวิ่งพี่ดู
เย้
ที่มันมีเรือ
สับตีนแตกไอ้เหี้ยสับตีนแตกเว้ย ไอ้ดูไอ้โดน
อะไรเครื่องบิน
เลย
เฮ้ยไอ้ชักมาช้ากว่าเพื่อนเลย
ค่ะ นี่ทางนี้ทางนี้
ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ เอา
ทางไหนวะไอ้นนท์ยังไม่มาเนี่ยนนท์ไปไหนไม่รู้
ว่า ว่าไงพี่
ทางนี้ทางนี้
สวยพี่เล่นมาเล่นมา มาละ
อ่า
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ที่ไหนอะ
อี
เอ้า
เป็นไง ไอ้อีอะไรล่ะ
อุ้ย
ไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่อัน
อุ้ย
ผม
พี่บอสเห็นผมป่ะ
เห็นอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอามันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
แล้วมันอยู่ไหนตอนเนี้ยตอนนี้มันอยู่ไหนอะ
มันเข้า
นี่มันอยู่กับผม อยู่ตรงผม
ใช่เหรอ
เข้าไปแล้ว
มาเข้าไปไหนเข้าไปที่เดิมเหรอ
แล้ววะ ไปแล้วไปดิ เออที่เดิมพี่ วางนะพี่นนท์
ไอ้พีมตาย
ลุ้นผีใครลูก
แอบกันแอบกัน
ผมยังเห็นไอ้พีนอยู่เลย
อยู่พี่อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังพี่
เมื่อกี้ไอ้พีมตาย
อยู่ข้างหลังพี่เกิดแล้วพี่ผมเกิดแล้ว พอพี่คือตายแล้วเกิดในลิฟต์พี่
เอาแล้วมึงปิดทำไมอะไอ้ชัก
ใช่เหมือนแบบ ไอเอ๋พี่
อุ้ย ตกใจ
แม่เน็ตเลย
ตกใจ ตกใจ กูตกใจหมดเลยอ่ะอยู่ๆมันก็โผล่มา
เออพี่ผมเรียนทำมอเลย
เว้ยกูโดนอีก
โดน
นี่ผีเหรอวะเนี่ย มึงเหรอเนี่ย
พี่
กูไปเล่นแล้วนะพี่ตัวไปตัวมันแล้ว
ตามมันตามมันตามเอ้ย
พี่พีตัวมอลเล่แบบพี่
ฮ่า
กูคิดว่ามันจะไปฆ่าพี่ เดินมาตั้งนานแม่งไม่ฆ่า
แล้ว เออแล้วตั้งนานมันไม่ฆ่าไอ้นนท์มาฆ่ากู
พี่นะครับพี่
เฮ้ย นี่เปล่ามันต้องรีบวิ่งมาหรือเปล่าหรือว่าไง
เนี่ยเห็นปะเห็นผมจุกปะผมรีบวิ่งเข้ามาตรงนี้
พี่ต้อง ไงพี่บอสพี่ เฮ้ย คอมพิวเตอร์สีเขียว ปลอดภัยไหมพี่อย่างเงี้ย
เล่นไงวะพี่มันเล่นยังไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย พี่ห้องนี้แหละ
ว่า ห้องนี้ทำไม
เรานี่ไงมีถ้ำอยู่
นนท์ผีไปไหนอ่ะเอ้ย ผีมันเดินไปหาไอ้นนท์น่ะนนท์ผีไปหา อุ้ยมันเดินมาหากูเนี่ยแหละมันเดินมาหากูเนี่ยแหละมันเดินมาหากูไอ้ชักมึงปิดทำไมเนี่ยไอ้ชัก
พี่
พี่
มาดิพี่เข้ามาดิ มาดิพี่
เฮ้ยมันวิ่งตามไอ้นนท์แล้วมันตามไอ้นนท์มันตามไอ้นนท์ไป
พี่มาหาผมพี่
เข้ามายัง
เอาไงดีวะ
ปิดประตูไม่รู้มันไอ้นี่เปล่า ไม่รู้มันมาได้เปล่า
พี่บอก
มันอยู่ตรงไอ้นนท์อยู่ <laughs> อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวปิดประตูกัน
กูดูดิเกม
เอาซ่อนเอาไปซ่อนในล็อกเกอร์
มีกล่อง อ๋อเข้าไปซ่อนเฉยๆอันนี้อะไรอ่ะนี่ไงมีห้องนอนห้องควบคุมอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมออกไม่ได้พี่ปิดทำไมเนี่ย
พี่กูเล่นเลยนะพี่ตัวใครตัวมันเด้อ
นี่ไงอันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะ
พี่ผ่านแล้วพี่ผมโดนผีพี่ พี่ช่วยผมด้วยพี่
เล่นยังไงวะ
คืออะไรอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะ
เออผมแอบผีทันอะ ผมแอบผีทัน
เอ้าเสียงอะไรอ่ะ
เอ๊ะผมอยู่ในล็อกเกอร์ละ
ไหนวะล็อกเกอร์ตรงไหนอ่ะไปอยู่ด้วยดิ
อุ้ย
เฮ้ยอย่า พี่
นนท์อยู่ไหน
พี่ผมอยู่ในล็อกเกอร์ละ
เฮ้ยมาล่อผีหน่อยมาล่อผีหน่อย
นนท์อยู่ไหนอ่ะ
<laughs> ไอ้ชักตาย ไอ้ชักตาย <laughs> ไอ้ชักเดี๋ยวมึงบอกมึงแอบผีอะน้อง
มันจะแอบมันไม่ให้แอบว่ะพี่คือว่า
<laughs>
แจ็คมันก็อยู่ในห้องเพื่อน
อ่ะ
อ๋อพี
เอามา
่
สรุปมันได้ทำอะไรนนท์
มันไอ้นี่ผมรู้วิธีแอบผีอย่างเดียว
พี่
อ๋อ ว่าไงมันว่าไง
ไอ้นี่เราวิ่งแบบ วิ่งมาแล้วแบบ
โอ้กูตายอีกแล้ว
ก่อนจะเข้าพอจะถึงประตูมันเรากดปิดประตูได้แล้วก็กด F เราก็วิ่งขึ้นมาได้
ไอ้เหี้ยผีตามกูผีตามกู
นี่ เปิดอยู่เนี่ย
อุ้ยกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอาเลย
ตัวอะไร
ตั้งหลักตั้งหลักดิ
พิมพ์เข้ามาพิมพ์ผีมา
โอ้ยผีปิดประตูใส่ผี ไปแล้วผีเปิดประตูแล้ว
เกิดเลยพี่
แล้วมันต้องทำอะไรอะสรุปมันต้องทำอะไรวะเนี่ย
ต้องหาทางไปแหก
ผีมา
นี่
ผีมาน้องผีมา
ผมอยู่ข้างในพี่ช่วยผมด้วย
โอ้โหกระตุก ข้างในไหนวะ
เออ
เคยทำกัน
ข้างในที่ผีอยู่อ่ะ
ไอ้
เมื่ออยู่ข้างในถ้ำกัน
วาย
ว่า
วาย เดินเดินไป วับไปวับมาเพื่อน เฮ้ยมึงจะเบียดกูทำไมล่ะ
กูก็กลัวเหมือนกันเพื่อน
ไม่สรุป quest อะ quest ให้ทำอะไร
มันจริง
quest อะ
พี่บอสพี่เข้ามาในนี้พี่บอสอยู่ในถ้ำ
น่าจะให้ต่อน่าจะให้เออต่อ
ผีอยู่ไหนอ่ะ
ตามมาตามมา
ไม่รู้อะผีไหนไม่รู้
ตามมา
อุ้ย
เออรีบ
โอ้
กูตายอีกแล้ว ตายรัวๆเลยพี่
ไป
พี่บอสผมตาย
กลับก่อนกลับ
พี่ผมตายรัวๆเลยพี่
กลับไม่ทัน กลับไม่ทัน เจอกันแน่เจอกันแน่เจอกันแน่
ผีแม่
โอ้โหกูตายอีกแล้ว
มามามา
พี่บอส
มาเออ
ผีตายอีกอะ
เปิดประตูดิเฮีย
ผีอยู่ไหนวะ
ผีมันกลับที่เดิมแล้วผีอะ
พี่ได้เล่นไหนนะ
วายไปเฮียแล้วพี่
กูตาย กูตาย
เปลี่ยนแบบเบอร์พี่
เป็นอะไรกับกูบ้างไม่ได้ไอ้เหี้ยตายแก
ไหนวะผีเสือไหนวะ
เปลี่ยนแมปเบอร์พี่
ไอ้นนท์อยู่ไหนวะ เอากูตาย
ตายเฮีย
เฮ้ยกูตายบ่อยอะน้อง
พี่ผมล่อผีอยู่พี่ผมล่อผีอยู่
ไอ้นนท์ตาย
พี่ทำไมเราตายกันหมด
ไอ้นนท์ตาย
ผมตาย
เอากูตายอีกอะ
โอ้โดนผีดักไอ้เหี้ย
ผมล่อผีอยู่พี่มุ้ย พี่ทำไมนะพี่
ไม่
ย่อ
ถามแค่นี้แล้วว่า quest ของเราคืออะไร
เออนั่นแหละพี่
ใช่ไหม พี่ ทำไมพี่ทิ้งผมอ่ะนะ
ไอ้แจ๊ค อยากเป็นอะไรจ๊ะ
นี่ไม่มีการรอเลยอ่ะ ไม่กลัว
เฮ้ยอย่าออกมาอย่าออกมาผีมาอย่าออก
ไอ้จ้า มันแกล้งเขาอะ
นี่
โอ้ยกันนะ มึงจะเปิดประตู
กูปิดประตูไม่ให้พี่บอสเข้า
นี่
มึงจะเปิดประตู
เอา
ผมปิดประตูขังพี่
ปืนปืนปืน ปืนปืนปืน นี่ตามมาตามผมมานะผมรู้แล้วว่ามัน
มึงอย่าแกล้งกู
นี่มานี่ตามมา เร็วพี่วิ่งตรงไปเลยวิ่งสุดเลยพี่
มันปิดประตูอัดกูอ่ะ
สุดเลยพี่
อะไรนะ
แบบเลยพี่ นี่แหละเออนี่แหละอ้าว อ้าวทำไมพี่ขังผมไปเนี่ย พี่ทำไมพี่ทิ้งผมอ่ะ
สเต็ปกูอะนะ
เออ
ตาย
เฮ้ย
เนี่ยผมแอบตรงเนี้ย
ไหนวะ
เนี่ยตรงนี้
อ๋อ
พี่กลัวออกมาเด้อพี่กลัวออกมาเด้อพี่
แล้วโคตรไวอ่ะผมปิดประตูเลยแล้วผมก็วิ่งเข้ามาแอบ
ออกเด้อ พี่มอสกลัวออกมาเด้อ
เราต้องหาสักห้องหนึ่งพี่
ไอ้นี่พี่
ไม่ไม่ไม่
ที่มันมี
เข้า
ไม่ฟังก่อนฟังก่อนแล้วสรุปอะเราต้องทำอะไร
ผมออกมาดิไม่อยู่แล้วพี่
ไม่รู้อะ เราเป็นหน่วยสำรวจพี่
อะไรวะ
มันไอห้องนั้นอะมันมีไอ้นี่ด้วยนะ
แก้ไข
แบบให้จัดท่ออะ
แก้ไขคอมพิวเตอร์
พี่ผีบาพี่ผีบา
กูไปก่อนแล้ว
ไอ้ชักโดน
ช่วยกันหาด้วยดิว่าห้องนอนมันอยู่ไหนอะ
ก่อนที่พี่จะห้องนอนอ่ะพี่ผมว่า
เอ้ยไม่ใช่ห้องนอนห้องควบคุมอะห้องควบคุม
ไอ้ชักโดนจะโดน